ถ้าคุณอยากจะแก้มือคืนเนี่ย ขอเวลาอีกสัก7 วันไหม แล้วเปิดศึกกันใหม่ แล้วค่อยหยุดหลังจาก7 วันหลังจากนี้ไป ไม่ได้ท้าทายแต่ว่าถ้าคุณรู้สึกยังคาใจอยู่
หลังจากผู้พันเบิร์ดขอเวลา7 วัน ผู้พันบอยมันเสือกพูดมาว่าไง ไปฟังดู ขนาดกูนอนโรงพยาบาลกูยังฟังไม่ได้เลย
จาก ผู้พันบอยนะ ฝากถึงผู้พันเบิร์ดเขมรไม่มีอะไรต้องแก้ครับ ฝ่ายที่ต้องแก้ก็คือฝั่งคุณนะฝั่งเราไม่ต้องการทำไมไม่พอหรือไง จะเอาอีกเหรอ พอละมั้งนะ แยกย้ายกันไปทำมาหากิน ประชาชนนี่จะได้แบบเข้าบ้านกันสักทีเนาะ ทำไม่ได้ใช่ไหม ก็เลยแบบอยากจะแก้มือนะ ไม่เป็นไรนะคือเขมรไม่มีอะไรต้องแก้ครับไปหากระโปรงใส่ไปนะบักเบิร์ด เนี่ยจากผู้พันบอยเนี่ยฝากถึงผู้พันเบิร์ด สร้างเรื่อง หลอกประชาชนตัวเองนะเอาเรื่องใหม่แล้วมากบเรื่องเก่า นะเรื่องเก่ายังไม่ได้เคลียร์นะจุดไหนวะ11จุดที่มึงบอกว่า ยึดได้นะ เนี่ย ไอ้ที่ไปโกหกประชาชนตัวเองอ่ะ เขาพระวิหารก็บอกว่ายึดได้ นะ ปราสาทสามปราสาทก็บอกว่ายึดได้
กูได้ยินแล้ว กูอยากออกโรงพยาบาลเร็วๆจัง